เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ประชากรนะอันนี้อยู่ใกล้บ้านสุดเลยถ่ายบ่อย <laughs> หลังที่หนึ่งหลังที่หนึ่งต้องเขียนชื่อหลังแล้วครับไม่งั้นไม่ถูก หรือเปิดดูปั๊บขอดูหน่อย โอ้ยังอยู่ดีมีสุขกันนะครับบินกันป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บโอ้โหออกมาดูเลยนะ เอาละครับเริ่มออก <laughs> เดี๋ยวมาดูซิว่าน้ำหวานเยอะยังครับ อันนี้เป็นรังที่หนึ่ง <laughs> คือมันอยู่ใกล้บ้านนะครับเราเล่นลงรังที่หนึ่งไว้เดี๋ยวเปิดดูก่อน โอ้แน่นวะ ปึ๊บไม่ออก อย่างที่บอกแล้วเวลาเขาสร้างรังเนี่ยเขาจะแน่น โอ้ยโอ้ยมดกัดมดกัด ปึ๊บ เอ้ย ครับ โอ้ เริ่มออกมาแล้ว <laughs> ออกมาแล้วมันจะกัดเนี่ยมันกัดเราก็เจ็บต๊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 บ ขอดูหน่อยโอ้เต็มแล้วครับ โอ้นี่รังที่หนึ่ง ครับก็ ยังอยู่ดีมีสุขกันนะครับ ชันโรง ฮึบ นู่น้ำหวานอยู่ตรงนี้จะเห็นว่า จะเห็นว่าส่วนที่เป็นน้ำหวานจะอยู่ตรงนี้ครับน้ำหวานน้ำหวาน ครับโอ้นี่ก็เริ่มสร้างกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือชันโรงนะครับน้ำหวานก็เป็นยาครับประมาณ250 ซีซีก็300กว่าบาทเนาะ แพงกว่าผึ้งแพงกว่าน้ำผึ้งอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นยา ครับนี่ก็เปิดดูบ่อยๆก็รบกวนเขาบ้างแต่ค่ะออกมาเริ่มออกมาแล้ว <laughs> ครับตัวที่ออกมา ก็เราก็รีบให้ดูก็แล้วกันเนาะ ก็เลี้ยงไว้ครับมีประมาณไม่เยอะครับ10กว่ารัง10กว่า10กว่านะผมไม่ได้นับ บางทีนับไปก็ลืมไป ครับ นี่ครับนางพญาก็จะพยายามสร้างไข่สร้างอะไรต่ออะไรขึ้นมา ครับตัวอ่อนตัวแก่เดี๋ยวก็เต็มไปหมดละครับผมรอเวลาสักนิดนึง ผมเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าเราไม่ได้เลี้ยงชันโรงนะครับถ้าเรามีสักประมาณ100 รัง50 รัง ก็คือชันโรงมาเลี้ยงเราแล้วครับเพราะว่าเราไม่ได้ให้อาหาร เขาไปหาสิ่งต่างๆมาใส่รังเขาเองเราแค่ ทำที่ตั้งให้เขาแล้วก็ตั้งทิ้งไว้อย่างเงี้ยเดือนก็เปิดดูสักที 2-3 เดือนก็เปิดดูสักที ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับเนี่ยครับมันกินหมดนะครับเนี่ยย้อน มันนะไปอยู่ตามกอกล้วยนะครับไปอยู่ตามหัวปลีเต็มหมดเลยนะ <laughs> นั่นนะเห็นบินอยู่วัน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 นะครับชันโรง ครับเกสรดอกไม้เกสรอะไรมันกินได้หมดนะครับผมโอ้เริ่มออกมาเยอะแล้ว ก็ดีนะครับก็คืออาชีพเลี้ยงชันโรงอ่ะ ฮึบไม่โอ้ยเยอะแล้วครับเริ่มออกมาละ ครับหน่วยป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ก็ประมาณนี้นะเนาะเลี้ยงไม่ยากครับขอตั้งเสร็จแล้วจบไปเลยครับ ลืมมันไปครับเดี๋ยวมันก็ เต็มรังเองแหละครับผม เราค่อยดูแค่น้ำมันเครื่องมันยังมีอยู่มีมดไหมมีอะไรไหมแต่ปกติ เขาจะป้องกันรังเขาดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจิ้งจกก็เข้าไม่ได้ครับเขาอุดเร็วอุดไว คือปากทางมันไม่ได้ใหญ่อย่างนี้ไงปากทางมันรูนิดเดียว ครับเพราะฉะนั้นเขาจะอุดของเขาได้ไว ก็ชันลงครับอ่ะจากสวนราชินี 0809898770 ครับสวัสดีครับ